สวัสดีครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอสินค้าใหม่ จริงๆก็ไม่ใหม่ของ เซเว่น อิเลฟเว่น <laughs> สมัยสำหรับผมว่าผม ผมเพิ่งกินหนหนที่สอง อันแรกซื้อให้ลูกกินยังไม่ได้กินเองนี่ อันนี้มีชื่อว่าไข่หวานย่างซอสทาโกยากิ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูว่ามีกี่ชิ้น อันนี้ผมก็ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็ถือว่าลองท้องไปเลย จริงๆมีอย่างอื่นด้วย แต่ไม่ได้โชว์ในกล้อง นี่หน้าตาก็เป็นอย่างนี้ ช่องนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ ก็กินเล่นๆให้ท่านผู้ชมดู ว่าแต่ว่าเขาไม่มีช้อนมาให้นะต้องหา เราเอาช้อนไอ้ไอ้จากข้าวกล่องเซเว่นอีกยี่ห้อที่ซื้อ แหม อ๋อนี่ก็ Easy ยี่ห้อ Easy Go อืมเดี๋ยวลองดู ครับ อืม มีอยู่ห้าชิ้น สิบเก้าบาท ถ้าไป ร้านซูชิก็จะแพงนิดนึง แต่นี่มีแต่ไข่ อืม ตั้งยี่ห้อให้ดู อืม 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 เห็นช่องอื่นเขารีวิวอาหารเขาจะกินแบบอะไรนะ ให้เห็นเต็มที่ของเรากินแบบเล่นๆนะ นั่งกินอยู่วัดราชา รสชาติออกเค็มๆหวานๆ โอ้มีคนมา นี่กินให้หมดกัน อืม โอเคเลย แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ